คงไม่มีเกมขับรถเกมไหนที่สมจริงไปกว่านี้แล้วครับ เมื่อวิศวกรดัดแปลงรถทั้งคัน ให้สามารถบังคับด้วยจอยเกมหนึ่งตัว การโยกอนาล็อกซ้ายขวา ก็คือการสั่งให้พวงมาลัยหมุนไปในทิศตามต้องการ ดันจอยแรงก็หมุนแรง แต่ถ้าค่อยๆดันก็ค่อยๆหมุนด้วยครับ กดปุ่ม อาร์ สอง เพื่อเร่งเครื่องยนต์ กดปุ่ม แอล สอง เพื่อทำการเบรก ส่วนปุ่มทิศทางไว้ใช้เปลี่ยนเกียร์ พูดง่ายๆคือเหมือนบังคับรถเกม จี ที เอ เลยครับ แต่คุณอาจจะสงสัยว่าใครเขาช่างสรรหาทำ จริงๆ แล้วนี่เป็นโครงการโปรโมทเกม Gran Turismo Sport ทางทีมเกมเขาก็เลยไปจับมือกับค่ายรถนิสสันใช้เวลาประมาณ หก สัปดาห์ เพื่อดัดแปลงรถ จี ที อาร์ ให้บังคับด้วยจอย โดยเสาอากาศบนหลังคารถจะทำหน้าที่รับสัญญาณคำสั่งจากจอยเกม และส่งไปให้แผงคอมพิวเตอร์ด้านหลังเพื่อประมวลผล มีการให้นักแข่งตัวจริงนั่งบนเฮลิคอปเตอร์ และใช้จอยบังคับรถคันนี้จากเบื้องบน feel เหมือนเล่นเกมสุดๆ แต่เจ้าตัวยังยอมรับว่าบังคับยากกว่าที่คิด เพราะการดันอนาล็อกไปนิดๆ ก็สามารถทำให้รถเปลี่ยนทิศได้ง่าย ซึ่งจริงๆ แล้วการบังคับรถของจริงด้วยจอยควบคุม ก็เคยถูกนำมาใช้อยู่บ่อยครั้ง ในการถ่ายทำหนังและฉาก stunt บางคนที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ แล้วไปลองดัดแปลงกับรถตัวเองก็มี แต่ถ้าแบตจอยหมดระหว่างขับก็ตัวใครตัวมันนะครับ